Okay.
โอ้ยโดนเฉยครับ โอ้ย ปลาอะไรครับนี่ โอ้ยจัดเต็มอีกแล้วแต่เช้าเลย ดูเหยื่อนี่ มิดคอครับใส่ไก่คันอ่ะ ดู เลยดูเลย ดูครับ โอ้แต่เช้าครับ โอ้โห ปลาช่อนนะเว้ยไม่ใช่ปลาชะโด เฮ้ยสายสอง Abae infinity ครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเจอกับช่อง Abae infinity ครับทุกคนวันนี้เราตกปลาเวลาประมาณ 6 นาฬิกาครับกับวันนี้เช้าๆครับวันนี้กับบรรยากาศที่ กูนิงครับ โอเคครับเรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ตัวไหมครับโอเคครับดูครับสภาพหมาย โอเคครับติดตามชมต่อไป เราจะมาตีในคูน้ำดูครับ มันมีตัวขยับอยู่ครับ โอเคครับทุกคน ก่อนกลับนะครับทุกคน เดี๋ยวดูครับมันจะมีตัวหรือไม่ครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับทุกคน น่าจะเป็นลูกช่อนนะครับทุกคน สายป๊อก ครับ วันนี้เรามาเจอหมายน้ำท่วมครับทุกคนดูครับ โอ้ไม้สวยมาก ไม่อยากจะบอกใครเลย มันจะปาดูครับ ตีดูครับ ว่าจะมีตัวไหมครับ โอเคครับไปแล้วครับไปที่เดิม กัดโชว์ให้หน่อยดิ ให้โดนก็ไม่เป็นไรแค่โชว์ เข้าข้างในก่อนครับทุกคน วันนี้ต้องลุยน้ำอีกแล้วครับ โอ้ยโดนเฉยครับ โอ้ย ปลาอะไรครับนี่ โอ้ย ช้าครับวันนี้ โอ้โห ดูครับปลาอะไรครับ ยังไม่เห็นตัวครับ โอ้โห ไม้เดียวครับทุกคน ไอ้ยา ไอ้ยา ยา ยา ช่อนยักษ์อีกแล้วครับทุกคน โอ้โห ว้าว โอ้ทุกคน สาย3 โลอีกแล้วครับ โอ้โหทำไมมันโชคดีแต่เช้าครับ ว้าว โอ้โห โอ้ ดูเลยครับทุกคน ไม้เดียวครับ รู้เรื่องครับวันตัวนี้ ว้าว อมมิกอีกแล้วครับ ไอ้ยา โชคดีแต่เช้าครับทุกคนโอ้โห วันนี้ วันที่ดีครับวันนี้ ดูครับทุกคน โอ้โห สาย3อีกแล้วครับโอ้โห โอ้ยยา วันนี้ โอ้โห ไม้แรกนะครับโดนเลยครับ ดูครับ ดูครับทุกคน มิดคอเลยครับโอเคครับ ใหญ่โคตรเลยครับทุกคน ว้าว โอ้โหวันนี้ ไอ้ยา ชัดเจนนะครับ ผมนึกว่าชะโดครับ โหตัวนี้มี3แน่นอนครับตัวนี้ โหจัดไปครับ ดูหัวครับ ถ้าไม่ถึง3ก็2กว่าๆครับ ว้าว หูสุดยอด ไอ้ยา เดี๋ยวผมจะถอดกล้องก่อนครับ ผมจะถ่าย โอ๊ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวออกใจเย็น โหใหญ่มากครับทุกคน ไอ้ยาดูครับ ดูปลาครับ ว้าว ผมนึกว่าชะโดนะครับเมื่อกี้ โอเคครับฝากด้วยนะครับ Abae Infinity ครับสาย3ครับตัวนี้ ถ้าไม่ถึง32กว่าครับดูครับเหยื่อครับ สายใกล้คันครับ อันนี้ตัวใหญ่ครับนะครับโอนมิกเลยครับ ไอ้ยา ครับนี่ครับกับชุดนี้เลยครับ กับรถ วีว่าสปีดครับ ดูครับ สาย แชมเปี้ยน50 ปอนด์ครับทุกคน กับคันอาชิโนเวท87ครับ นี่ครับเวท87ครับ โอเคครับฝากด้วยครับอันนี้ชุดใหม่ของผมนะครับ ชุดเก่านี่ซ่อมอยู่ครับยังไม่เสร็จทีครับ โอเค วันนี้ได้ตัวแต่เช้าครับวันนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ 7 นาฬิกากว่าๆครับ โอเคครับวันนี้มีตัวเป็นโดนครับดูครับโอ้สายยัด เจอของยักษ์อีกแล้ววันนี้ ผมไม่ทันได้มองครับแต่ว่ามันกัดแล้ว ดูครับหมายครับโอ้ ดูครับเป็นฟองเลยครับเมื่อกี้มันเงินเย่ครับทุกคน
เย่ครับทุกคน
มันฮุบเข้าไปในดินครับ มันไม่หลุดแน่นอนครับวันนี้ดูครับ เต็มป่าเลยครับทุกคนโอ้โห ใส่กระคำผมติดข้างในเลยครับไม่รู้จะออกยังไงครับ โอเคฝากด้วยนะครับ Abae Infinity ครับทุกคน ครับดูครับหมายครับ หมายนี้ไม่มีคนเข้าเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นหมายลับ สำหรับผมเลยครับ มาทุกทีได้ทุกทีครับวันนี้ตัวนี้ โอเคครับฝากด้วยนะครับดูครับโอ้โคตรยัดอีกแล้ววันนี้ โอเคฝากด้วยครับโอเคครับ ไปตีกันต่อครับโอเคครับจับไป ดูครับใหญ่มากครับตัวนี้ โห ถ่ายรูปแป๊บนึงครับ ดูครับ ว้าว คนเดียววันนี้ โอ้โห โอ้โห จัดเต็มอีกแล้วแต่เช้าเลย ดูเหยื่อนี่ มิดคอครับใส่ไก่คันอ่ะ ดู เลยดูเลย ดูครับ โอ้แต่เช้าครับ โอ้โห ปลาช่อนนะเว้ยไม่ใช่ปลาชะโด เฮ้ยสายสองตลอดเลยช่วงนี้ กะจิกะจิกะจิ ดูครับ ไปแล้วครับ มันจะไปแล้วครับคน โอเคครับตกกันต่อครับ